ดังนั้นทุกครั้งที่มีการรับรู้กรรมเกิดตลอดเลยพระองค์จึงให้เราคุมผัสสะหรือสัมผัสไง อย่าไปเห็นสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปฟังสิ่งที่ไม่ดีอกุศลอย่าไปฟัง เห็นอกุศลอย่าไปเห็น ได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัสทางกายรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจ ก็ให้นึกว่าไฟกำลังไหม้อยู่ตลอด รีบละรีบวางรีบทิ้ง นี่จึงเป็นเหตุว่าทำไมพระเจ้าให้ทิ้งอารมณ์ ความเพียรนั้นต้องเพียรทิ้ง อาการยึดเนี่ยมันเป็นสังโยชน์เบื้องสูง นะ สังโยชน์เบื้องสูงเนี่ย รวบจาก5ตัวเนี่ยเหลือ2ตัว5ตัวเนี่ยคือรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา รวบเหลือ2คืออุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ อุปติคือ3ตัวแรก ภวะคือ2ตัวท้าย นะ ภวะนี่ยังไม่ได้ผืนนากำลังฟุ้งกำลังปลิวไปเมล็ดพืชกำลังปลิวหรือแสงกำลัง พุ่งเข้ามาหาฉาก ดังนั้นยุบมาเหลือ2ตัว2เนี่ยคือการผูกติดกับอารมณ์นั่นเอง การไปตั้งในอารมณ์และเมื่อตั้งแล้วก็ผูกติด ดังนั้นอาการที่จิตผูกกับอารมณ์เนี่ยมันคือสังโยชน์เบื้องสูงถ้าใครเห็นประเด็นนี้ ก็จะมาละนันทิ ใครยังไม่เห็น ก็จะหลุดไปสนใจผืนนา หลุดไปสนใจผืนนาก็เจอนามรูป เจอนามรูปโยมก็จะสนใจเรื่องอสุภะอาหารเป็นปฏิกูล สุขทุกข์พยายามปล่อยวางพยายามปล่อยวางสัญญาพยายามปล่อยสังขารนี่คือพยายามปล่อยผืนนา ซึ่งตัวผืนนามันเป็นสังโยชน์เบื้องต่ำโอรัมภาคิยสังโยชน์ อุทธัมภาคิยสังโยชน์ก็จะเป็นเรื่องของ อุปติกับภวะ นะ หรือถ้าเป็นคำว่าอุปธิก็จะรวมสังโยชน์เบื้องสูงแล้วเกี่ยวกับ สังโยชน์เบื้องต่ำในส่วนพยาปาทสังกัปปะ พยาปาทสังกัปปะ บวกกับ สังโยชน์เบื้องสูง5ตัวบน คืออุปธิ